สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านมา ทานแกงเห็ดระโงกนะ อันนี้ขิงนะครับ ขิงป่าเก็บมา มากินทานกับ เครื่องเคียงกับแก้ม วันนี้ข้าวเช้านะครับเที่ยงแล้ว บันข้าว แซ่บบายดินข้าวติ้นมือครับ จำเป๊ะ เห็ดระโงกในหน่อยนึงครับข้าเจ้าไปน้ำหลังมันได้หลาย ใส่ผักติ้วสมๆจังหน่อยครับ อืมครับ ขิง ครับ ถ้าได้ปลาทูเค็ม ทอดก็แซ่บอยู่ เขาติ้นมือครับ อืม อืม แซ่บกินโฮปีครับ ปีนี้เพิ่งได้กิน แต่เห็ดเพาะได้กินบ่อย คัดเองนะครับ ถ้าเป็นเห็ดพิษผมรู้อยู่ครับ มันจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เห็นเยอะอยู่ อืม แซ่บ เห็ดผึ้งขม แต่ไม่ขมครับ อืม ขมอยู่น้อยหนึ่งอืม อืม อืม ปลูกเมื่อเช้าในพริกผมเหี่ยวหมด อืม ผมจะอิ่มแล้วครับ อืม แซ่บครับ ผมอิ่มแล้วครับ กินกล้วยตบท้ายด้วยกล้วย อืม เห็ดผึ้ง ขมน้อยๆ อืม อิ่มแล้วครับ ถึงห้านาทีนะอิ่มแล้ว กินกล้วยตบท้าย กล้วยอยู่ใน อยู่ในบ้านนะครับอยู่ในสวนนี่แหละ ชุบข้าเครือครับ อืม ครับ สองลูกสามลูกนี้ครับ โอ้แบบแน่นเลยครับ อืม ลูกที่สี่ อืม แซ่บเลยครับ หาเองแกงเองกินเอง ล้างเอง ครับ เดี๋ยวเอาน้ำดื่มก่อน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ อันนี้ก็เอาไปปลูกก็ออกอยู่นะครับเนี่ยยังมีรากอยู่ ติดอยู่นะครับ คลิปนี้ ทำไว้เท่านี้นะครับมาเด้อครับมาเด้อ สวัสดีพี่น้องปองไปทั้ง พี่น้องทางฝั่งซ้ายนี่เด้อครับสปป.ลาวครับ ที่เข้ามาเม้นอยู่ในช่อง TikTok ก็บอกเข้าเจอหลายๆครับ คลิปนี้ขอทำไว้เท่านี้ครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวพาไปหาเห็ดอีกครับ